Where are you? Paris.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Panok ซ่าพาซิงยูฮู เย็นนี้เรามาดื่มด่ำความงามแสนจะโรแมนติกบนแม่น้ำแซนด้วยการล่องเรือทานอาหารเย็นกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจตามป้าและพี่ออดอุมามาค่ะ อ๋อที่สำคัญต้องไม่ลืมคุณลุงมาตินด้วยนะคะ ไปกันค่ะ และนี่ก็คือลำที่ลุงจองเอาไว้นะคะ ได้เวลาลงเรือแล้วค่ะ พร้อมหรือยัง ไปกัน let's go ยู
มา Dinner กันหนุ่มๆหล่อกันหนึ่งสาวสวย <laughs> วันนี้มานั่งเรือแล้วก็ให้แชร์
วันนี้มานั่งเรือกินข้าวชมวิวนะคะ ไม่ใช่เรือเจ้าพระยานะคะ เรามานั่งเรือที่ปารีสนะคะ เพราะเราสวยและ
และรวยมากเย้
รวยมาก
มานั่งเรือเหมือนกันค่ะลำเดียวกันกับออนอุมานะคะ วันนี้เพราะว่าเราเป็นสาวสวยและรวยมาก
ยังไม่จบเลย
อาชนแก้ว ดิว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 
โอ้ เห็นแวบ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 มหาวิหารนอเทรดาม ตอนนี้ไม่สามารถเข้าชมได้ปิดซ่อมแซมค่ะ
ตกตกตก ถ่ายไหมออนมาออนอุมา
ไม่เรือมันไม่สวยอะป้า
ไม่เอาเรือ
ตรงเนี้ยหลังคา
เรียกว่าชมนะแบบเนี้ย
อ่าก็คิดเองหรือเปล่าว่าไม่สวยอะถ้าเราสวยอยู่แล้ว
ออนทำไมรู้ว่าเราก็คิดอย่างนั้นเนี่ย
เวลาที่พวกเรารอคอยก็มาถึงค่ะ ราคานี้รวมเฉพาะค่าอาหารเย็นและล่องเรือเท่านั้นนะคะ เครื่องดื่มต่างหากค่ะ
So this that foie gras, this that plus liver, this some bread.
ฉันว่ากุ้งฉันละดูดี น่องไก่ ปลากระพง
Oh, this curry.
Curry with อะไร that one?
Vegetable curry.
No, that
Rice.
เออ rice or what?
ใช้สีม่วงอะสีแบบ
ข้าวกล้อง
ที่จริงแล้วคือคีนัวนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แทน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 เห็นแวบๆแล้วค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราออกไปล่องเรือกันค่ะ และระหว่างที่พวกเรากำลังดื่มด่ำกับความงามและถ่ายรูปอยู่นั้น ก็มีหนุ่มคนนี้วิ่งผ่านหน้าตาเฉย
คุณ โอ้โห อ่ะคุณออนอุมาค่ะ
ก็จะถาม
คุณอยากเดินคุณก็เดินไปเลยค่ะ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไปเลยค่ะ
ไม่รู้อ่ะข้างล่าง
อาการแปลกๆเหมือนเราอยากเผือกเนาะ <laughs> ชมวิวต่อดีกว่าเดี๋ยวเสียบรรยากาศเธอไป
วงแคมกล้ามเป็นมัดมัด <laughs> ออนมาอยู่ที่ไหนคะ
ปารีส
ปารีส
ป้าวิธีวิธีจับแก้วที่ถูกต้องนะคะ จับยังไงอะ
อ้าวมาตินไปไหน เอาว่ามาตินออกมาด้วย
ป้า
อ่ะหันมาหันมาหันมา
ไม่ไม่เดี๋ยวนี้หนูจะถ่ายแล้วตรงนี้ป้าเดี๋ยวถ่ายให้หนูไง
อ่อนอย่าลืมนะ เหตุผลที่มายืนนี่ ไม่ใช่คนฝรั่งเศสนะ
ป้าถ่ายหน่อยเลย
อ๋อไกลมากเลย
ได้เหรอ
เออ
อืม
เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวก่อน อาหารมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้สวยอะ หน้าชัดหลังเบลอร์ สวยมากเลยออน
ได้ไหม
ได้
ชัวร์ไหมคะ
สวย อาจจะมืดนิดนึงแต่เราแต่งสีได้นะ
มันมองไม่เห็นอะเอาแค่วิวดีกว่าเนาะ อ่ะ
ทุบมันนะ
อืมอยากจะตบมันจริงๆเลย
เอาไหม
สักที
เธอทีเดียวนะก็น่าจะไปแล้วนะ
ปิดท้ายค่ำคืนแสนโรแมนติกนี้ด้วยขนมหวานค่ะเพื่อนๆ
Nougat-Eis.
เนาะแค่วายไปถ่าย
เวลาสองชั่วโมงเศษๆผ่านไปเร็วอย่างน่าใจหาย อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะคะ เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ
What's your hashtag?
What is my hashtag?
สวยและรวยมากค่ะ
สวยและรวยมากค่ะ What is your hashtag?
สวยและรวยมากค่ะ
What is your hashtag?
ปวดหัวมากครับ
Panoksa พาซิ่ง ยูฮู